ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น PVP กันนะฮะ กดเข้าไปเลย นะ ประกอบมี skin กูอีกแล้วนะ ไม่มีใครแล้วกลับไปหน้าสัก มันจะเล่นอะไรกันนะไปตัว ทีมทีรัน ทีรัน7 คนเอง ไปดูปุ๊บ ไม่มี อะไรวะ 7 คนเบกวอล 3เบกวอลอีกกว่าเล่นได้ก็แล้ว ผมกำลังเล่นอยู่ที่ปีก อะไรวะ มันบอกว่าห้ามถามโอ้ย เข้าไป ไหนดีเพื่อน เพื่อนอันไหนดี แชมป์เราเข้านี้นะ กดเข้าไปจอย โคตรเทพอ่ะ โอ้โหทีมที่นั่นแบบนี้ เดี๋ยวขอตัดคลิปตอนคนเจ็บ กลับมาอีกแล้วอยู่ในอะไรวะ อุ้ยดาบเพชร มา พอเลย มันไม่จัดของเพชรให้กู ได้ไหมเนี่ย จัดของที่ไม่ ฉันว่าแพ้แน่มึง ทุบได้ไหม ตาย ไม่ได้ แต่เก็บ มาแล้ว แต่แชมป์ ที่จะไฟกับผมนะ ผมคือแชมป์กับคุณเว็บนะ มา เนี่ยแม่งมันอยู่มีธนูไอสัตว์ ไม่บอกกู ธนูคิดไปทำเจ๋งวะ เฮ้ย เฮ้ย ตีตกไหมตีตกไหม ตีตกไหม ตีตกไหม ทำซ่าทำซ่า ทำซ่าทำซ่า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนะ ชนะเกือบนะ วิดเลยฮะ แล้วผมเป็นใครอุ้ยจำได้ มันถ้าจะกระโดดแล้ว โอ้ยปึ๊บปึ๊บ จะมาจอ ทาเพชรอีกแล้ว ทาเพชรก็จะเต็มแล้ว เหี้ย โง่ใช้เลยกู ผมใช้เน็ต เครื่องแม่งผมนะ ใช้เน็ตไปที่ไหนหรอ เหี้ย เดี๋ยวคนมาตีพัดเนี่ย ก็ประเด็นไม่ได้ เนี่ย โอ้โหชุบเกาะ คนงงแม่ง โอ้ยจะเต็มชุดแล้วนะเนี่ย อะไรวะ ดูเหมือนแค่เอาของกู เอ้า เกาะกู เหี้ย เอาไปแดง พิมพ์ ชี้ปอเลย ผมเกลียดพวกไม่รู้มากนะ ผมจะติดอันดับได้ จะติดอันดับได้นะ เดี๋ยวเอาให้ชนะให้ได้ อยู่ไหน หุยกูชนะดู เห็นไหมวะ โอ้คิว ทูคิว จ้าก็ถือว่าชนะนะ ผมครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นคลิปนี้อีกต่อไปนะ ไม่เป็นเยอะใช่ไหมเอ้ย